สวัสดีครับทุกคนนี่คือช่อง Siam Luxe Motors วันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสความหรูหราและพลังที่แท้จริงกับ แอสตัน มาร์ติน แวนเทจ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก รถสปอร์ตอังกฤษที่ยืนหนึ่งในเรื่องดีไซน์อันสง่างามและสมรรถนะระดับซูเปอร์คาร์สำหรับใครที่หลงใหลความเร็วความเท่และงานศิลป์บนล้อต้องไม่พลาดรีวิวนี้ เมื่อคุณมอง แอสตัน มาร์ติน แวนเทจ ใหม่จากภายนอกคุณจะเห็นได้ทันทีว่ารถคันนี้ไม่ได้มาเล่นๆกระจังหน้าขนาดใหญ่ที่เป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ถูกออกแบบให้กว้างและดุดันมากขึ้น ชุดไฟหน้าเลดที่เรียวคมช่วยเพิ่มความสปอร์ตและทันสมัย ฝากระโปรงหน้าที่ยาวและโค้งเว้าอย่างลงตัวบ่งบอกถึงเอกลักษณ์ของรถสปอร์ต จี ที เส้นสายด้านข้างคมกริบและโค้งรับกับซุ้มล้อขนาดใหญ่ล้ออัลลอยแบบใหม่ขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วเสริมภาพลักษณ์ที่แข็งแรงและสง่างาม ด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายเลดแบบพาดยาวและดิฟฟิวเซอร์คาร์บอนไฟเบอร์ที่บอกชัดว่ามันถูกสร้างมาเพื่อการขับขี่ที่ทรงพลัง สมรรถนะของ แวนเทจ ปี สองพันยี่สิบหก คือสิ่งที่จะทำให้หัวใจคุณเต้นแรงใต้ฝากระโปรงคือเครื่องยนต์ วี แปด Twin Turbo สี่จุดศูนย์ ลิตรที่ แอสตัน มาร์ติน ปรับแต่งใหม่เพื่อให้ได้กำลังมากกว่า หกร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าแรงบิดสูงสุดทะลุ แปดร้อย นิวตันเมตร ทำงานคู่กับเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดที่เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างรวดเร็วและนุ่มนวล อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้ในเวลาประมาณ สามจุดสาม วินาที และความเร็วสูงสุดเกิน สามร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระบบขับเคลื่อนล้อหลังถูกจูนให้ตอบสนองอย่างแม่นยำ พร้อมดิฟเฟอเรนเชียลแบบอิเล็กทรอนิกส์เพื่อการเข้าโค้งที่มั่นใจมากขึ้น ช่วงล่างแบบปรับได้ช่วยให้คุณเลือกโหมดขับขี่ตามอารมณ์ได้ไม่ว่าจะเป็นโหมดคอมฟอร์ตสำหรับการขับในเมืองโหมดสปอร์ตสำหรับถนนคดเคี้ยวหรือโหมดแทร็กสำหรับสนามแข่งพวงมาลัยให้ความรู้สึกเฉียบคมและแม่นยำ การเบรกคาร์บอนเซรามิกก็ทำงานได้อย่างมั่นใจแม้จะใช้ความเร็วสูง เสียงท่อไอเสียที่ปรับแต่งมาอย่างดีให้เสียงคำรามที่เต็มไปด้วยพลัง สร้างความเร้าใจทุกครั้งที่กดคันเร่ง ภายในห้องโดยสารของแวนเทจใหม่คือโลกแห่งความหรูหราและเทคโนโลยี คอกพิทถูกออกแบบโดยเน้นผู้ขับขี่เป็นศูนย์กลาง วัสดุที่ใช้เป็นหนังแท้คุณภาพสูง อัลคันทาราและคาร์บอนไฟเบอร์ซึ่งทั้งหมดถูกตัดเย็บและประกอบอย่างประณีต เบาะนั่งสปอร์ตแบบปรับไฟฟ้ารองรับสรีระได้ดีและมอบความสบายแม้ขับทางไกล หน้าจอแสดงผลดิจิทัลขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วทำหน้าที่เป็นมาตรวัดหลักและแสดงข้อมูลสำคัญอย่างชัดเจน ระบบ Infotainment ใหม่ขนาด สิบจุดสองห้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบเสียงรอบทิศทางจาก Bowers and Wilkins ที่ให้เสียงคมชัดและทรงพลัง พื้นที่เก็บสัมภาระในแวนเทจอาจไม่ได้กว้างขวางเท่ารถเก๋งแต่ก็เพียงพอสำหรับกระเป๋าเดินทางขนาดกลางสองใบ ซึ่งถือว่าเหมาะสมสำหรับรถสปอร์ตคูเป้ การควบคุมฟังก์ชันต่างๆ ถูกย้ายไปอยู่บนจอสัมผัสมากขึ้น ลดปุ่มกดที่ไม่จำเป็นทำให้ภายในดูเรียบหรูและทันสมัยขึ้น ระบบความปลอดภัยก็จัดเต็มทั้งระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบช่วยรักษาเลนและกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยให้การจอดรถในที่แคบง่ายขึ้น แอสตัน มาร์ติน แวนเทจ สองพันยี่สิบหก ยังมีตัวเลือกการตกแต่งและแพ็กเกจที่สามารถปรับแต่งได้ตามความต้องการของลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นสีพิเศษสำหรับตัวถัง ล้อดีไซน์เฉพาะหรือชุดแต่งภายในพิเศษแอสตัน มาร์ตินให้คุณสร้างรถที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวได้ ในแง่ของราคาแวนเทจรุ่นใหม่นี้เริ่มต้นที่ประมาณ สามจุดสอง แสนดอลลาร์สหรัฐหรือราวๆ สิบเอ็ด ล้านบาทก่อนภาษีนำเข้าสำหรับตลาดไทยเมื่อรวมภาษีนำเข้าและค่าใช้จ่ายอื่นๆ แล้วราคาน่าจะพุ่งไปที่ราว ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด ล้าน